สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านบน YouTube นะคะ แล้วก็เพื่อนๆทุกท่านบนแฟนเพจ WANSUGAR Love Chinese Novel and Series นะคะ สบายกันดีทุกคนนะ episode นี้นะคะ หวานขอพูดถึงซีรีส์เรื่องใหม่ที่ on air ไปแล้วเมื่อไม่กี่อาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ ก็คือ Unexpected Falling ค่ะ เป็นซีรีส์จีนแนวโรแมนติกดราม่าแล้วก็ลึกลับด้วยนะคะนำแสดงด้วยดารายอดฝีมือค่ะ โดยคุณเผิงกวนอิง แล้วก็คุณไช่เหวินจิ้งนะคะซึ่งพระนางสองคนนี้เคยเจอกันมาแล้วในปี สองพันยี่สิบ เรื่อง The Confidence นะคะ คือใต้เงาตะวัน แต่ว่าเรื่องนั้นเอาจริงๆนะ สร้างความผิดหวังให้กับผู้ที่คลั่งไคล้ในนิยายมากค่ะ เพราะว่าไปกันคนละเรื่องคนละราวเลยนะคะ แล้วก็ละครไม่ได้ทำให้มันดีกว่าในนิยายเลย หวานแนะนำว่าไม่ต้องไปดูค่ะ เอาจริงๆ คือถ้าเกิดว่าจะสร้างแบบนี้ก็ไม่ต้องอ้างถึงนิยายต้นฉบับก็ได้นะคะ เพราะว่านิยายต้นฉบับนั้นพระเอกคือเลวมากแล้วเขากลับตัวเป็นคนดีนะคะ เป็นแนวจำเลยรัก แต่ว่าพอเอามาสร้างเป็นละครแล้วกลายเป็นแนวแบบผู้ร้ายสายสายลับแล้วก็มาปราบ คือตำรวจมาปราบผู้ร้ายอะไรแบบนี้ค่ะ มันไปคนละทางเลยนะคะ เอาละค่ะสำหรับเรื่องนี้นะคะ ก็เป็นการชดเชยจากเรื่องนั้นแหละหวานว่า เพราะว่าพระนางจากเรื่องนั้นนะคะ ก็คือไม่ได้กัน แล้วก็พระเอกก็ตายอย่างโหดร้ายสุดๆเลยนะคะสำหรับเรื่อง Unexpected Falling เนี่ยสองคนนี้จะลงเอยกันได้ค่ะ เรื่องนี้จบดีแฮปปี้มากๆนะคะสำหรับการดำเนินเรื่องนั้นหวานดูแล้ว โอ้โห เริ่มเรื่องได้ได้ค่อนข้างช้าค่ะ เอาง่ายๆกว่าเครื่องจะร้อนน่าจะตอนที่สามที่สี่นะคะ <laughs> ตอนที่สองนี่ก็คือโอ้โหเดินเดินเดินรู้ว่าอืดอะค่ะ ก็คือมันต้องค่อยๆเปิดเผยเรื่องราวขึ้นมาก่อนนะคะ ว่าทำไมนางเอกถึงต้องมาตกอยู่ในสภาวะที่ต้องมารับหนี้ก้อนโตของสามีอะไรแบบนี้นะคะ นั่นแหละช้าเริ่มต้นช้าแต่ว่าอย่างไรก็ตามมันก็ร้อนแรงขึ้นเรื่อยๆสำหรับบทละครนะคะ ก็มันจะมีปมให้เราเนี่ยดูแล้วเออลุ้นอะลุ้นว่าเออเราต้องดูตอนต่อไปเรื่อยๆถึงแม้ว่ามันจะช้าเราก็ต้องดูนะคะ <laughs> มันเป็นจุดที่มีเสน่ห์เหมือนกัน เพราะว่ามันบวกไปด้วยปมแล้วก็ความสงสัยเรื่อยๆเลยนะคะทำให้แบบว่าเอ๊ะทำไมนะเปิดมาทำไมไม่ทันเห็นหน้าสามีของนางเอกเลยนะคะ เป็นงานศพเลยค่ะ <laughs> เป็นงานศพของสามีนางเอกเลยนะคะ คือนางเอกเขาจะต้องแบบว่าแต่งงานแล้ว แล้วก็สามีคือดูแลทุกอย่าง เธอใช้ชีวิตแบบเป็นแม่บ้านอย่างเดียว แล้วก็คือใช้ชีวิตเหมือนเจ้าหญิงเลยเอาง่ายๆ เพราะว่าสามีแบบดูแลดีมากๆนะคะ แต่ว่าต่อมาก็คือสามีของเธอก็ประสบอุบัติเหตุค่ะ แล้วทีเนี้ยพอประสบอุบัติเหตุปุ๊บนะคะ ก็คือแบบเออความจริงมันก็ปรากฏออกมาว่าเขามีหนี้อยู่เบื้องหลังเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ แล้วก็สำหรับเรื่องนี้ก็จะมีความเป็นฉากบูแอคชั่นด้วย มีความเข้มข้นอยู่ด้วย ซึ่งก็จะเริ่มเห็นในช่วงแบบตอนที่แปดเป็นต้นไปนะคะ คือมันก็จะมีความความเร็วขึ้นแล้วก็ความแบบเข้มข้นขึ้นค่ะ มี มีหลายๆประเด็นเลยนะคะที่มันต้องรอการคลี่คลายไปก่อนค่ะทำให้เรื่องนะคะปมของเรื่องมีความมีสิ่งที่ให้เราลุ้นแล้วก็น่าน่าติดตามนั่นเองค่ะฉากประทับใจนะคะที่หวานชอบก็คือคือตัวของพระเอกเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นคนที่ที่เรารู้แหละว่ามีความเก่งแล้วเขาก็เป็นคนที่ลึกลับแล้วก็ต้องมีสิ่งที่ปกปิดนะคะ นางเอกของเราอยู่เยอะเลยอะแต่อย่างไรก็ตามพออยู่หน้านางเอกนะคะซึ่งเขาอะปกติแล้วจะมีมาดนิ่งๆใช่ไหมคะแต่ว่าลับหลังนี่โอ้โหเป็นพระเอกที่แบบโคตรห่วงใยนางเอกเลยนะคะมีการแบบว่าให้คนเนี่ยไปคอยแบบคอยตามคือคอยสะกดรอยตามนางเอกเพื่อที่จะดูแลรักษาความปลอดภัยแล้วก็เพื่อที่จะแบบว่ามีอะไรให้มีอะไรลำบากหรือเปล่าเขาจะได้ช่วยเหลือได้ทันเวลาแต่พอต่อหน้านะคะปากร้ายค่ะพูดจาแดกดันคำแรงๆนะคะเรียกได้ว่าโอ้โห ถ้าเกิดว่าเราไม่เห็นเบื้องหลังของตัวละครของพระเอกนะคะเราจะไม่ให้เขาเป็นพระเอกเลยค่ะเพราะว่าเบื้องหน้านี่โอ้โหพูดพูดแบบนี้นะคะมีความเหมือนกับหยวนเซินนะคะจากเรื่องดาราจากรักลำนำใจนั่นเองค่ะทีนี้อย่างไรก็ตามนะคะนางเอกเนี่ยก็จะโดนแบบพวกนักข่าวเนี่ยคอยตามนะคะแล้วก็เพราะว่าต้องมาทำข่าวไงเพราะสามีเคยเป็นเศรษฐีแล้วทีนี้พอนางเอกต้องรับหนี้ก้อนโตอะไรเงี้ยก็มีทั้งนักข่าวตามแล้วก็มีทั้งเจ้าหนี้ค่ะก็มาทวงถามอยู่ตลอดเวลาเรียกได้ว่ามาเฝ้าเลยนะคะก็อย่างไรก็ตามค่ะก็คือพระเอกอ่ะก็คอยช่วยอยู่เสมอนี่แหละแต่ว่าไม่ค่อยที่จะเปิดเผยนะคะแต่ตอนหลังก็นางเอกก็คงจะรู้เองนะคะสำหรับเรื่องนี้นะคะ Unexpected Falling เนี่ยก็จะมีทั้งหมด สามสิบแปด ตอนค่ะสำหรับเรื่องนี้สามารถติดตามได้บนแพลตฟอร์ม Youku นะคะ Youku ก็ซับไทยจะมาช้าหน่อยแต่มาค่ะ <laughs> ค่ะก็ติดตามได้นะคะช่องทางการรับชมก็คือบนแพลตฟอร์ม Youku แล้วก็ เรื่องนี้เดี๋ยวหวานสรุปให้นะคะว่าพล็อตเรื่องมันคืออะไรพล็อตเรื่องก็คือหรวนเจิ้นเจิ้นซึ่งเป็นตัวละครของนางเอกนะคะคือเธอเป็นหญิงม่ายค่ะที่สามีเพิ่งตายไปจากอุบัติเหตุนะคะพอเธอรู้ว่าสามีตายเนี่ยก็คือความเสียใจมันก็ต้องมีอยู่แล้วนะคะแต่อย่างไรก็ตามก็ต้องมารับรู้ว่าสามีนั้นเนี่ยไปกู้เงินมามากกว่าสี่สิบล้านหยวนเลยค่ะโดยที่เธอผู้เป็นภรรยาไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลยนะคะจากนั้นเนี่ยจากความไม่รู้เรื่องรู้ราวแต่ว่าเอกสารต่างๆมันดันมีลายเซ็นของเธอรับรองการกู้ครั้งนี้อีกด้วยค่ะเพราะฉะนั้นมันมีสิ่งลึกลับอยู่ด้านหลังนะคะว่าอะไรคือกระบวนการนี้เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าทางกฎหมายด้วยนะคะเธอก็ต้องแบกรับภาระหนี้สินก้อนโตเนี่ยแน่นอนเลย นอกจากนี้นะคะ เธอก็ยังต้องมารับรู้อีกว่าสามีของเธอเนี่ยก็มีเรื่องราวหลายๆอย่างที่ปิดบังรวมทั้งเรื่องผู้หญิงด้วย คือมีความนอกใจนั่นเอง และเงินนะคะ เงินกองโตที่แบบคือเธอก็ไม่ได้มาจากครอบครัวที่ยากจน คือมันก็มีเงินด้วยอะรวมเงินของเธอด้วยนะคะ มันหายไปค่ะ โดยที่เธอเป็นผู้เป็นภรรยาก็ไม่รู้เรื่องรู้ราวอีกนะคะ จนได้เพื่อนสาวคนสนิทเนี่ยแนะนำทนายเก่าให้ค่ะ ซึ่งทนายเก่าก็คือพระเอกนะคะ มาช่วยเหลือเธอในเรื่องของคดีความแล้วก็มาช่วยในเรื่องของการสืบหาหลักฐานด้วยนะคะแต่ดูเหมือนว่าทนายความหนุ่มเนี่ยจะไม่เพียงแค่ต้องการช่วยเหลือเธอเท่านั้นค่ะ เขาเองอ่ะตัวเขาเองก็มีอะไรที่ที่เหมือนกับปิดบังเธออยู่ด้วยนั่นแหละนะคะ สำหรับเรื่องนี้นะคะ บทของตัวละครหรวนเจิงเจิงที่คุณไช่เหวินจิ้งรับเนี่ย เธอก็เริ่มต้นจะเป็นหญิงสาวที่ปกติแล้วไม่ต้องทำงานอะไรเลยค่ะ ก็แต่งงานแล้วก็เป็นแม่บ้านดูแลแค่สามีอย่างเดียวนะคะ ซึ่งเธอเป็นหญิงสาวกำพร้าจึงมีอารมณ์ที่ค่อนข้างจะเงียบขรึมนะคะ คือเธอค่อนข้างจะเงียบแต่ถามว่าอารมณ์เย็นไหมไม่ค่ะ เธออารมณ์ร้อนนะคะ ตั้งแต่เธอแต่งงานเธอก็จะกลายเป็นแบบว่าทำงานดูแลสามีเต็มตัวอยู่ที่บ้านนั่นแหละ ไม่ไม่ได้แบบว่าทำงานรับเงินข้างนอกอะไรเลยนะคะ คือมีสามีเป็นที่พึ่งเพียงอย่างเดียวเท่านั้นค่ะ แต่ว่าพอสามีเธอเสียชีวิตลง เธอก็ต้องมาแบกรับภาระหนี้สินก้อนโตนะคะ แถมยังต้องมาสู้คดีด้วยที่เธอก็ไม่ได้ก่อแล้วก็ไม่รู้เรื่องด้วยเอาจริงๆค่ะ ส่วนบทของพระเอกนะคะ เกาจิน เกาจินนั้นเป็นทนายความค่ะ ก็รับบทโดยคุณเผิงกวนอิงนะคะ เขาเป็นคือคนที่มีความฉลาดไหวพริบดีค่ะ แล้วก็เป็นคนตรงๆนะคะ สายตาของเขาคือถ่ายทอดออกมาได้เป๊ะๆมากนะคะ สมัยเขาเรียนที่โรงเรียนเนี่ย ก็คือตอนเด็กๆ ตอนวัยรุ่นเขาเรียนโรงเรียนเดียวกันกับร่วนเจิงเจินนางเอกมานี่แหละค่ะ แต่ว่าไม่ได้แค่เรียนมาด้วยกันนะคะ เขาเนี่ยแอบชอบเธอ แต่ว่ามีความเข้าใจผิดกันนะคะ คิดว่าจดหมายรักที่ส่งให้เธอนั้นน่ะ เธอนำไปติดบอร์ดที่กระดานโรงเรียนเป็นการประจานเขาค่ะ ทำให้เขาต้องอับอายนะตอนนั้นนะคะ ตอนนี้ได้มาพบเธออีกครั้งเนี่ย เขาก็เลยแบบว่าเออมันก็ทั้งทั้งรักทั้งแค้น แต่ว่าแค้นเรื่องจิ๊บจิ๊บไงสมัยวัยรุ่นนะคะ ส่วนเคมีนั้นบอกเลยว่าดีมากนะคะ เพราะว่าสองคนนี้ก็เคยเล่นละครมาด้วยกันเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เรื่องนั้น ถ้าถ่ายทำหวานบนอีกแล้วนะคะ ถ้าถ่ายทำตามนิยายเนี่ยมันจะต้องดังเป็นพลุแตกแน่ๆค่ะ เพราะว่านิยายมันคือนิยายขายดิบขายดีเลยนะคะ แนวจำเลยรักหวานบอกเลยค่ะ เออแต่ช่างมันนะคะ เอาละค่ะ เคมีดีงามค่ะสำหรับพระเอกนางเอกเรื่องนี้นะคะ ก็คือเขาแสดงกันเก่งนั่นเอง แล้วก็ก็พอติดตามมาถึงกลางๆเรื่องนะคะ เราก็จะเห็นว่าโอ้โหมันเข้มข้นแล้วก็มีสีสันน่าติดตามมากๆเลยค่ะ ทั้งหมดนะคะจะมี สามสิบแปด ตอนนะคะ ก็ on air ตั้งแต่วันที่ สอง พฤศจิกายนที่ผ่านมาแล้วล่ะค่ะ แล้วก็จะไปจบโน่นเลยนะคะ วันที่ สาม ธันวาคมค่ะ ก็ถ้าเพื่อนๆท่านใดนะคะ อยากดูละครที่แปลกแหวกแนวไปบ้างสำหรับช่วงนี้นะคะ ขอแนะนำเรื่องนี้เพราะว่าเป็นแนวโรแมนติกลึกลับนะคะ ก็น่าค้นหาจริงๆ แล้วก็โอ้โหยังไงนะทำไมคนทั้งคนนะคะ อยู่บ้านเดียวกันเนี่ยไปเซ็นเอกสารตอนไหนมีลายเซ็นของตัวเองตอนไหนจนต้องถูกดำเนินคดีขนาดนี้นะคะ ก็เป็นอะไรที่น่าติดตามมากๆเลยค่ะสำหรับ episode นี้หวานลาไปก่อนนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากให้หวานมาเล่าสรุปนะคะ เป็นแบบว่าอาจจะเป็นทีละสามตอนอะไรอย่างนี้ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกหวานได้นะคะ ก็จะมาเป็นแนวของการเล่าให้ฟังแบบคุยกันมากกว่าไม่ได้เก็บรายละเอียดนะคะ เอาละค่ะหวานขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็รักษาสุขภาพดีๆ หวานลาไปก่อนค่ะ เดี๋ยวพบกับหวานได้ใหม่ใน episode ถัดไปนะคะ อย่าลืมกด subscribe ช่องแล้วก็กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ